เช่นเดียวกันกับทางจังหวัดพัทลุงนะคะในคดีที่มีการขโมยรังนกที่พื้นที่เกาะ4เกาะ5ค่ะล่าสุดค่ะคนเมืองลุงอ่านแถลงการจี้ให้ผู้ว่ารับผิดชอบกับคดีนี้ค่ะหลังจากที่ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงค่ะออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่ารู้เห็นกับการขโมยรังนกแต่อย่างใดค่ะ โดยล่าสุดค่ะเมื่อช่วงเวลา 10 นาฬิกานะคะที่ศาลากลางจังหวัดพัทลุงนายสมบูรณ์บุญวิสูตรประธานชมรมคนเขาบรรทัดและภาคีผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยแล้วก็ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงค่ะได้ร่วมกันอ่านแถลงการในการกำหนดทิศทางการจัดการรังนกเรียกร้องให้ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงในฐานะประธานกรรมการรังนกและเป็นผู้ที่รักษาผลประโยชน์ของชาวพัทลุง ออกมาแสดงความรับผิดชอบทั้งในทางกฎหมายและในทางสังคมรวมทั้งคณะกรรมการรังนกทุกคนและร้องขอให้เจ้าที่ชุดสอบสวนของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเร่งสืบสวนหาตัวคนร้ายมารับผิดชอบรังนกต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ได้ทั้งคนลักขโมยรังนกค่ะรวมถึงผู้สั่งการด้วย นายสุพัฒน์ชาตรีประธานสภาวจ.พัทลุงค่ะกล่าวว่าสมาชิกชมรมประธานสภาและรองประธานสภาท้องถิ่นจังหวัดพัทลุงซึ่งเป็นตัวแทนที่รับมอบหมายจากประชาชนจังหวัดพัทลุงออกมาเรียกร้องให้ผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะประธานคณะกรรมการจัดเก็บภาษีอากร ออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและทางชมรมเรียกร้องให้ประชาชนชาวจังหวัดพัทลุงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของคนเมืองลุง ทางด้านนายกู้เกียรติวงศ์กพันธ์ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงชี้แจงผ่านรายการผู้ว่าพบประชาชนว่ากรณีที่ประชาชนออกมาตั้งเวทีปราศัยที่หน้าศาลากลางจังหวัดและเรียกร้องให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสืบสวนจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ภายใน7วันและย้ายผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงค่ะต้องบอกนะคะว่าภายใน7วันหาตัวผู้กระทำความผิดเนี่ยไม่ทันจริงๆและการที่จะย้ายผู้ว่าจังหวัดนั้นตนก็พร้อมที่จะเดินทางค่ะถ้าหากกระทรวงมหาดไทยมีคำสั่งย้ายมาจะให้ไปอยู่ที่ไหนก็ได้เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายและถ้าหากจะย้ายก็ขอให้ย้ายขาดจากจังหวัดพัทลุงช่วงนี้ก็มีจำนวน8จังหวัดค่ะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเกษียณอายุราชการและยังไม่มีใครย้ายไปแทน ตนเองเนี่ยก็พร้อมจะไปอยู่เพราะเป็นที่รู้กันแล้วค่ะว่าตนทำงานในตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงต่อเนื่องมาแล้วมากกว่า4ปีมากกว่าผู้ว่าราชการจังหวัดคนอื่นๆส่วนการขโมยรังนกอีแอ่นนั้นผู้ว่าค่ะยืนยันว่าไม่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วยแต่อย่างไรก็ตามเมื่อได้ติดตามข่าวคนร้ายขโมยรังนกและทำอะไรให้เสียหายถือว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรง แล้วก็จะมีการสืบสวนจับกุมคนร้ายและผู้ที่เกี่ยวข้องมาดำเนินคดีให้ได้ ส่วนเรื่องที่มีการปล่อยคลิปเสียงที่ว่าคนของรัฐเปิดทางให้มีการเข้าขโมยรังนกนั้น ตนเองก็ได้มีการฟังคลิปเสียงตั้งแต่ต้นจนจบแล้ว และได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้ว แล้วก็แต่งตั้งหน่วยงานราชการอื่นค่ะ ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องมาเฝ้ารังนก แต่อย่างไรก็ตามค่ะตอนนี้คลิปเสียงที่ปล่อยออกไปก็ถือว่ารู้แล้วค่ะว่าเป็นเสียงของใคร และจะแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบให้เป็นไปตามระเบียบอีกครั้งหนึ่งค่ะ